ข้อที่ 49 นะครับ เสียงที่มีความถี่ หนึ่งพันสองร้อย เฮิรตซ์นะครับ เป็นเสียงสามคู่แปดของเสียงความถี่ใดนะครับ เป็นเสียงสามคู่แปดนะครับเขาถามเสียงสามคู่แปดของความถี่ใดนะครับ ตรงนี้ เขาให้มานะครับก็คือเสียง ที่สามนะครับ สามคู่แปดนะครับ ตรงนี้ ก็คือ C สามนะครับ เขาไปถามหา C ธรรมดานะครับก็คือ C หนึ่งนะครับ ความถี่มูลฐานนะครับ อันแรกนะครับ โดยเริ่มต้นก็คือ หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ข้อเมื่อกี้เราคูณขึ้นใช่ไหมครับ ข้อนี้เราจะหารลงนะครับ เพื่อไปหา เสียง C ที่หนึ่งนะครับ เราก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเหลือหารสองนะครับ หารสองลงไปนะครับ ก็จะเหลือหกร้อยนะครับ ตรงนี้ก็คือ C คู่ที่ อันนี้เป็นเสียงสองคู่ แปดนะครับ ต่อมานะครับก็จะเหลือ อันนี้เหลือหกร้อยนะครับ ต่อมานะครับก็คือ C อันนี้เสียง คู่แปดนะครับ ก็คือ สามร้อยนะครับ ต่อมานะครับก็คือ อันนี้เราหารไปลงทีละสองนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะหารลงไปอีกก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หารสองลงไปตรงนี้ก็คือเป็น C ตัวเริ่มต้นนะครับ เขาถามหา เป็นสามเสียงสามคู่แปดของความถี่เท่าใดนะครับ ก็คือเราจะตอบหนึ่งร้อยห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ เราจะหารลงไปสามครั้งนะครับ มันเป็นสายเสียงสามคู่แปดของ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ตรงนี้ ตอบข้อที่สี่นะครับ